ตอนที่ หกสิบเอ็ด ภารกิจเสร็จสิ้นความรู้สึกที่ถูกแอบมองอย่างอธิบายไม่ถูก ฮาตาเกะซากุโมะได้ยินดังนั้นก็ส่ายหัวให้กับเด็กสาวผู้บริสุทธิ์พูดอย่างเคร่งครัดชาวบ้านในเมืองนี้ไม่ใช่คนพื้นเมืองของดินแดนไฟพวกเขาคือผู้คนจากประเทศเล็กๆที่อยู่รอบๆเนื่องจากพวกเขาไม่สามารถมีชีวิตรอดได้พวกเขาจึงทำได้เพียงรวมตัวกันอยู่ที่ขอบของดินแดนไฟเท่านั้น ค่อยๆมีผู้คนเข้ามาที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆและกลายเป็นเมืองเล็กๆขึ้นมาแล้วอาจารย์ซากุโมะมีอะไรที่เราสามารถช่วยพวกเขาได้บ้างไหมโฆษณากุศินะมองดูฉากโศกนาฏกรรมเบื้องล่างด้วยท่าทีสงสารและอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างตามความสามารถของตน ชิงหยุนเจ้าคิดยังไงฮาตาเกะซากุโมะไม่ได้ตอบคำพูดของคุชินะแต่เพียงมองไปที่ชิงหยุนแล้วถาม เมื่อชิงหยุนเห็นภาพนี้มาก่อนหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความปั่นป่วนเกิดมาในยุคที่สงบสุขเขาไม่เคยเห็นโศกนาฏกรรมของมนุษย์เช่นนี้มาก่อนได้อย่างไร อย่างไรก็ตามชิงหยุนก็คิดออกในไม่ช้าหลังจากได้ยินสิ่งที่ฮาตาเกะซากุโมะพูดชิงหยุนก็ไม่ลังเลช่วยหน่อยเราจะช่วยได้อย่างไรแม้ว่าเราไม่ต้องการรางวัลภารกิจแต่เราจะช่วยพวกเขาโดยมอบสิ่งของทั้งหมดที่เรามีให้พวกเขาได้ไหม สิ่งที่เราทำได้คือช่วยพวกเขากำจัดพวกโจรในพื้นที่นี้ในสถานการณ์เช่นนี้แม้ว่าเราจะมีอำนาจแต่เราก็ไม่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ อาจารย์ซากุโมะนอกจากนินจาจะต่อสู้กันเองแล้วกองทัพไดเมียวของแต่ละประเทศก็คงไม่สงบสุขเช่นกัน ไม่เช่นนั้นคงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีผู้ลี้ภัยมากมายขนาดนี้และไดเมียวก็คงจะยุ่งเกินกว่าจะจัดการพวกเขาได้ ในชีวิตก่อนของฉันตอนที่ฉันดูโฮคาเงะฉันได้เห็นเพียงแค่การต่อสู้ระหว่างนินจาฉันได้เห็นเพียงเรื่องราวอันเร่าร้อนของการเติบโตของนารูโตะฉันได้เห็นซาสึเกะผู้สุดโต่งที่ถูกดึงออกมาจากหุบเหวแห่งความเป็นพี่น้องโดยสายสัมพันธ์ของนารูโตะฉันเห็น ฉันเห็นเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจมากมายที่ค่อนข้างมืดมนแต่ในที่สุดก็จะจางหายไปด้วยแสงสว่าง แต่ตอนนี้ล่ะนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงที่ความโลภของมนุษย์แสดงออกมาอย่างเต็มที่ตราบใดที่โลกยังไม่รวมกันความโลภนี้จะไม่มีวันสิ้นสุด หากคนเหล่านี้ต้องการดำเนินชีวิตที่ดีก็ต้องพึ่งตนเองเท่านั้นไม่มีใครช่วยได้ กุศินะบางทีสิ่งที่ฉันพูดไปอาจจะโหดร้ายแต่ฉันยังต้องบอกว่าพวกเขาเป็นเพียงกลุ่มคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเราและเราไม่มีภาระหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือพวกเขา จงจำไว้ว่าหากคุณร่ำรวยคุณควรช่วยเหลือโลกหากคุณยากจนคุณควรดูแลตัวเองมีคนประเภทเดียวกับพวกเขาอีกมากมายในโลกและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจัดการพวกเขาทั้งหมดได้ เอาละไปทำภารกิจให้สำเร็จกันเถอะชิงหยุนหันหลังแล้วจากไปโดยไม่หยุด นามิคาเซมินาโตะและคุชินะจ้องมองไปที่ชิงหยุนที่เดินจากไปด้วยความไม่เชื่อพวกเขาไม่เชื่อเลยว่าชิงหยุนจะพูดจาเย็นชาเช่นนี้ได้ ชิงหยุนพูดถูกความสามารถของเรามีจำกัดและเราไม่สามารถช่วยพวกเขาได้เลยสิ่งที่เราทำได้คือกำจัดกลุ่มโจรเหล่านี้และให้โอกาสคนเหล่านี้ได้หายใจหายคอ มีข้อกำหนดอีกข้อหนึ่งสำหรับภารกิจนี้พยายามใช้การสังหารเงียบๆและอย่าใช้วิชานินจามิฉะนั้นแม้ว่าคุณจะผ่านภารกิจนี้ไปแล้วแต่ในสายตาของฉันคุณจะถือว่าล้มเหลวหลังจากฮาตาเกะซากุโมะพูดจบเขาก็ออกไป นามิคาเซมินาโตะและคุชินะยืนนิ่งด้วยความมึนงงจนกระทั่งแผ่นหลังของชิงหยุนเกือบจะหายไปจากสายตาของพวกเขาจากนั้นพวกเขาก็ได้สติและรีบไล่ตามชิงหยุนไป ในไม่ช้าพวกเขาทั้งสามก็มาถึงภูเขาซิลัวและหยุดอยู่ที่เชิงเขาในขณะนี้นามิคาเซมินาโตะและคุชินะมีความคิดที่แตกต่างกันโดยยังคงคิดถึงโศกนาฏกรรมที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อน โฆษณาเมื่อเห็นท่าทางของทั้งสองคนชิงหยุนก็ส่ายหัวและไม่พูดอะไรมีบางอย่างที่พวกเขาต้องคิดหาคำตอบด้วยตัวเอง ในช่วงเวลานี้เรากำลังเผชิญกับความยากลำบากการช่วยเหลือผู้อื่นถือเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ควรประมาทเพราะจะทำให้ผู้อื่นและตัวคุณเองได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากคุณซากุโมะไม่ได้มาด้วยเขาก็คงไม่ช่วยเราแน่เราทำได้แค่พึ่งตัวเองในภารกิจนี้ตอนนี้เราพักผ่อนให้สบายและรอจนกว่าคืนนี้จะมาถึงมินาโตะกับฉันจะแอบเข้าไปในหมู่บ้านบนภูเขาแห่งนี้เป็นสองกลุ่มและพยายามฆ่าอย่างเงียบๆเราควรพยายามไม่ใช้วิชานินจาหากเป็นไปได้เพราะอีกฝ่ายมีคนมากกว่าหากเราใช้วิชานินจาพวกมันอาจหลบหนีไปได้เมื่อพวกมันเข้าไปในยามานากะและซ่อนตัวเราจะเสียเวลาในการตามหาพวกมันไปมาก คุชินะเจ้าต้องรับผิดชอบพื้นที่รอบนอกหากเจ้าพบโจรที่หลบหนีให้ฆ่าพวกมัน หากคุณไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ให้ลองนึกถึงฉากโศกนาฏกรรมที่คุณเคยเห็นก่อนหน้านี้พวกโจรเหล่านี้ยังมีส่วนในการกดขี่ประชาชนอีกด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่ชิงหยุนไม่รู้ก็คือคำขอที่ฮาตาเกะซากุโมะยื่นให้นามิกาเซมินาโตะและคุชินะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ได้เอ่ยถึงชิงหยุนเลยเพราะพวกเขากำลังคิดถึงเหตุการณ์ก่อนๆ หลังจากชิงหยุนพูดจบเขาก็แสร้งทำเป็นสร้างตราประทับเพื่อปลดล็อกม้วนหนังสือที่ปิดผนึกจากนั้นก็หยิบจานและข้าวออกมาและก็เฉยต่อคุชินะและนามิคาเซมินาโตะที่กำลังมึนงงอยู่ข้างๆเขาจากนั้นก็เริ่มกินข้าวด้วยตัวเอง เมื่อเห็นเช่นนี้นามิคาเซมินาโตะและคุชินะก็ทำได้เพียงระงับความรู้สึกอึดอัดใจชั่วขณะเท่านั้นในขณะนี้พวกเขาต้องมุ่งความสนใจไปที่ภารกิจ หลังจากกินและดื่มแล้วทั้งสามคนก็เริ่มหลับตาและพักผ่อนเพื่อเรียกพลังใจกลับคืนมา คืนนั้นเวลาตีสามชิงหยุนปลุกนามิคาเซมินาโตะและคุชินะแล้วพานามิคาเซมินาโตะแอบเข้าไปในหมู่บ้าน เมื่อมาถึงประตูป้อมปราการบนภูเขาพวกเขาก็พบหน่วยสอดแนมสองคนที่ประตูพวกเขาชี้ไปที่นามิคาเซมินาโตะจากนั้นก็ใช้ฝีเท้าแสงพุ่งเข้าหาพวกโจรที่อยู่ทางขวาด้วยความเร็วสูงมาก นามิคาเซมินาโตะเห็นชิงหยุนรีบวิ่งออกมาก็รีบดีใจขึ้นจับดาวกระจายไว้แน่นและใช้ทักษะร่างกายของเขาฆ่าพวกโจรทางด้านซ้าย เมื่อชิงหยุนมาอยู่ด้านหลังโจรเขาก็ปิดปากโจรด้วยมือซ้ายและเชือดคอโจรด้วยมือขวาโดยไม่ลังเล อืมมอเครื่องหมายตัวหนอนโจรเบิกตากว้างและต้องการส่งเสียงแต่ชิงหยุนปิดปากแน่นจนทำได้เพียงครางครวญไม่นานหลังจากดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งร่างของโจรก็ทรุดลง เมื่อชิงหยุนรู้สึกถึงเลือดร้อนๆบนมือของเขาเขาก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างอธิบายไม่ถูกโดยไม่รู้สึกคลื่นไส้เหมือนตอนที่ถูกฆาตกรรมครั้งแรก ชิงหยุนไม่รู้ว่าเหตุใดสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อมองไปอีกด้านหนึ่งนามิคาเซมินาโตะก็ทำภารกิจของเขาสำเร็จเช่นกันแต่ในขณะนี้นามิคาเซมินาโตะกลับยืนนิ่งด้วยความมึนงงใบหน้าของเขาซีดเผือด ชิงหยุนรู้ว่านี่คือผลสืบเนื่องจากการฆาตกรรมครั้งแรกของเขาดังนั้นเขาจึงรีบพานามิคาเซมินาโตะไปที่หมู่บ้านและเมื่อพวกเขาไปถึงสถานที่มืดมิดเขาก็พูดว่าคุณไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าไม่ฉันจะจัดการเอง ไม่เป็นไรนะที่ผมแค่รู้สึกไม่สบายนิดหน่อยตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว แม้ว่าใบหน้าของนามิคาเซมินาโตะจะยังซีดอยู่แต่ดวงตาของเขากลับมุ่งมั่นมาก โฆษณา ชิงหยุนมองดูนามิคาเซมินาโตะอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นพยักหน้าคุณดูแลด้านซ้ายส่วนฉันจะดูแลด้านขวา เมื่อพูดจบชิงหยุนก็รีบวิ่งไปยังบ้านที่ใกล้เขาที่สุดทางขวามือโดยไม่รอให้นามิคาเซมินาโตะตอบ หลังจากใช้ดาวกระจายดันสลักให้เปิดออกชิงหยุนก็พุ่งเข้ามาในห้องและเฉือนคอโจรที่กำลังนอนหลับทีละคน กลางทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นอย่างชัดเจนในหมู่บ้านอันเงียบสงัด การโจมตีของศัตรู เมื่อโจรได้ยินเสียงดังกล่าวเขาก็หันไปมองตามเสียงนั้นโดยสัญชาตญาณและเห็นนามิคาเซมินาโตะยืนตัวแข็งทื่อพร้อมกับดาวกระจายที่เปื้อนเลือดอยู่ในมือเขาจึงตะโกนเสียงดังทันที ทันใดนั้นพวกโจรก็ตะโกนเสียงดังและรีบวิ่งออกจากบ้านไปทีละคน เมื่อคุชินะได้ยินเสียงข้างในเขาเริ่มกังวลว่าอาจเกิดบางอย่างขึ้นกับชิงหยุนและนามิคาเซมินาโตะเขาลืมคำสั่งของชิงหยุนไปโดยสิ้นเชิงและรีบวิ่งเข้ามาจากข้างนอก มินาโตะยืนอยู่ทำไมล่ะฆ่าศัตรูซะสิรอให้พวกมันหนีไปก่อนหรือไง ชิงหยุนเห็นนามิคาเซมินาโตะยังคงยืนงงอยู่ตรงนั้นจึงตะโกนด้วยความรำคาญ นามิคาเซมินาโตะตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงของชิงหยุนเขากลับคืนสติและใช้หลิงเป่าเว่ยปู้ในการลำเลียงโจร อีกด้านหนึ่งหลังจากที่คุชินะพุ่งเข้าไปเขาก็ใช้โซ่ผนึกออดามันไทโดยตรงโซ่สีทองหลายเส้นพันรอบโจรบนท้องฟ้าจากนั้นก็ฟาดพวกมันลงพื้นอย่างแรงจนกลายเป็นก้อนเนื้อ สไตล์สายฟ้าทอร์นาโดสายฟ้า ชิงหยุนเห็นพวกโจรวิ่งหนีไปด้วยความกลัวเนื่องจากการโจมตีของนามิคาเซมินาโตะและคุชินะเขาขมวดคิ้วสร้างผนึกมือด้วยความเร็วสายฟ้าและแสดงท่าสายฟ้าระดับ เอ ลำแสงสีเงินรวมตัวกันอยู่ตรงหน้าของชิงหยุนจากนั้นก็หมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆในไม่ช้าก็ดูดพวกโจรเข้าไปที่ศูนย์กลางของพายุทอร์นาโดและรัดคอพวกเขาจนตาย ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็เคลียร์ป้อมปราการบนภูเขาและนับจำนวนผู้คนในที่สุดพบว่ามีคนสูญหายไปหนึ่งคน ชิงหยุนกำลังจะไล่เขาออกไปแต่ฮาตาเกะซากุโมะก็เดินเข้ามาหาพวกเขาทั้งสามคนพร้อมกับมีคนอยู่ในอ้อมแขนและพูดอย่างไม่มีอารมณ์ว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าภารกิจของเจ้ามีข้อบกพร่องครั้งนี้ แผนเดิมของชิงหยุนถูกต้องเขาแอบเข้ามาตอนดึกและฆ่าหอวูเซิงอย่างไรก็ตามมินาโตะคุณบังเอิญไปสัมผัสอาวุธของโจรทำให้เกิดเสียงดังปลุกโจรให้ตื่น กุสินะเพิกเฉยต่อการจัดการของชิงหยุนและรีบวิ่งเข้ามาจากด้านนอกเพื่อฆ่าพวกโจรทำให้พวกโจรตื่นตระหนกและหนีไปทุกทิศทุกทาง ถ้าไม่มีฉันคนร้ายคนนี้คงวิ่งหนีไปซ่อนตัวในยามานากะแล้ว คุณมีวิธีการใดๆในการค้นหาศัตรูหรือไม่ หากไม่มีคุณก็ทำได้แค่ค้นหาทีละนิดทีละหน่อยในภูเขาซิลูโอซึ่งเสียเวลาไปเปล่าๆ หลังจากได้ยินสิ่งที่ฮาตาเกะซากุโมะพูดทั้งสามคนก็ก้มหัวลง ฮาตาเกะซากุโมะเห็นสีหน้าของพวกเขาแล้วส่ายหัวอย่างไรก็ตามนี่ก็ยังถือว่าเป็นผลงานที่ดีสำหรับภารกิจสังหารครั้งแรกของคุณนะ อย่าท้อถอย โอเคตัดหัวพวกมันทิ้งแล้วใส่ไว้ในม้วนผนึกนี้แล้วก็ไปส่งภารกิจกันเถอะ ทั้งสามพยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนี้ระงับอาการคลื่นไส้ตัดหัวโจรออกและใส่ลงในคัมภีร์ปิดผนึก ทันใดนั้นชิงหยุนก็หยุดชะงักขมวดคิ้วมองไปที่ฮาตาเกะซากุโมะและพบว่าฮาตาเกะซากุโมะไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยข้ารู้สึกผิดหรือเปล่า เมื่อกี้เขาเพิ่งจะรู้สึกว่ามีคนจับตามองเขาอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งความรู้สึกนี้แตกต่างจากตอนที่ซารุโทบิฮิรุเซนแอบดูพวกเขาความรู้สึกนั้นดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทุกทางทำให้ชิงหยุนไม่สามารถหาว่าอีกฝ่ายอยู่ที่ไหนได้ บทที่หกสิบสองการแอบมองในความมืด ชิงหยุนขมวดคิ้วฮาตาเกะซากุโมะแข็งแกร่งกว่าเขามากแต่เขาไม่ได้สังเกตเห็นการแอบมองเมื่อกี้นี้เป็นไปได้ไหมว่าเขาสัมผัสมันผิดไป เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ชิงหยุนก็ส่ายหัวและทำงานของเขาต่อไปให้เสร็จสิ้นโดยตัดหัวโจรทีละคนแล้วใส่ลงในคัมภีร์ปิดผนึก ในไม่ช้าศีรษะของโจรกว่าร้อยคนก็ถูกตัดขาดชิงหยุนและอีกสองคนรวบรวมร่างเข้าด้วยกันหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้ชิงหยุนก็รีบสร้างผนึกด้วยมือทั้งสองข้างรูปแบบไฟเทคนิคไฟเฮาลอง ขณะที่ชิงหยุนสร้างผนึกมังกรไฟที่ทำด้วยเปลวเพลิงสีขาวก็พุ่งเข้าหาศพ โฆษณาเมื่อไฟเฮาลองสัมผัสศพหลุมลึกก็ถูกสร้างขึ้นบนสถานที่นั้นและเปลวเพลิงสีขาวก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วบนศพ หลังจากทำสิ่งทั้งหมดนี้แล้วชิงหยุนก็หันหลังและจากไปพร้อมกับนามิกาเซมินาโตะและคุชินะ ชิงหยุนได้รับรางวัลสำหรับภารกิจนี้ในใจของเขาซึ่งก็คือน้ำดีงูแห่งงูโบซูชูที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งและพลังภายในของเขาได้ ฮาตาเกะซากุโมะเห็นท่วงท่าอันชำนาญของชิงหยุนแล้วก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจเขาเป็นคนมีเมตตากรุณาแต่ไม่ใช้ความกรุณาของเขาในทางที่ผิดเขาสามารถมองเห็นแก่นแท้ของสิ่งต่างๆได้ตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อต้องฆ่าศัตรูเขาเป็นคนโหดร้ายและไร้ความปราณีอย่างยิ่งและเขาทำสิ่งต่างๆอย่างเป็นระเบียบด้วยพรสวรรค์อันน่าทึ่งของเขาเขาจะต้องกลายเป็นนินจาที่มีชื่อเสียงในอนาคตอย่างแน่นอน ชิงหยุนและอีกสองคนเดินตามฮาตาเกะซากุโมะไปอย่างเงียบๆและออกจากสถานที่เลือดแห่งนี้ ทันใดนั้นชิงหยุนก็หยุดชะงักไม่ความรู้สึกขององค์การถูกจับจ้องกลับมาอีกครั้งจริงหรือที่เรากำลังถูกจับจ้องอยู่แต่ทำไมฮาตาเกะซากุโมะถึงไม่สังเกตเห็นเป็นไปได้ไหมว่าคนที่จับตาดูเราอยู่ก็คือฮาตาเกะซากุโมะที่สร้างช่วงเวลานี้ขึ้นมาเพื่อทดสอบพวกเขา ชิงหยุนเดินอย่างใจเย็นขณะที่สงสัยว่าบุคคลที่แอบสอดส่องเขานั้นมีวัตถุประสงค์อะไร หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งชิงหยุนก็ส่ายหัว นี่ไม่ควรเป็นการทดสอบที่ฮาตาเกะซากุโมะจัดเตรียมไว้ให้พวกเขา พวกเขาเป็นเพียงมือใหม่ที่กำลังเข้าสู่โลกนินจา ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ การจะพัฒนาความรู้สึกอันตรายให้รุนแรงนั้นนอกจากจะเกิดมาพร้อมกับมันแล้วยังสามารถพัฒนาได้ผ่านการต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายเท่านั้น การจัดคนมาสอดส่องพวกเขาอย่างลับๆแบบนี้คงไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ทันใดนั้นชิงหยุนก็มีความคิดบางอย่างในใจและเขาก็จำสิ่งหนึ่งขึ้นมาได้หลังจากที่อุจิวะมาดาระผสานร่างเข้ากับเซลล์ของฮาชิรามะแล้วการผสานร่างต้องใช้เวลามากกว่าสิบปีและเขาควรจะปลุกรินเนกังขึ้นมาได้ในตอนนี้ จุดเวลานี้ควรจะเป็นเมื่อเร็วๆนี้ ในผลงานต้นฉบับแม้ว่าอุจิวะมาดาระจะปลุกรินเนกังให้ตื่นขึ้นแต่ชีวิตของเขากำลังจะสิ้นสุดลงดังนั้นเขาจึงกำลังมองหาผู้ที่สามารถต้านทานพลังของรินเนกังได้โดยไม่ตายบำรุงรินเนกังและเมื่อถึงเวลาอันสมควรก็จะใช้เทคนิคการกลับชาติมาเกิดเพื่อชุบชีวิตเขาขึ้นมา ผู้คนที่สามารถเลี้ยงดูรินเนกังได้มีเพียงตระกูลอุซึมากิเท่านั้นนอกเหนือจากตระกูลเซนจู นอกจากนี้จะไม่ใช้สมาชิกสามัญของเผ่าจะต้องเลือกเฉพาะผู้ที่มีเลือดบริสุทธิ์และมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งจากสองเผ่าเท่านั้น ท้ายที่สุดเขาเลือกอุซึมากินากาโตะเป็นภาชนะรองรับรินเนกังแต่อุจิวะมาดาระไม่เชื่อในตัวอุซึมากินากาโตะดังนั้นเขาจึงต้องหาใครสักคนที่จะนำทางอุซึมากินากาโตะเข้าไปในความมืด บุคคลผู้นี้อุจิวะมาดาระมุ่งมั่นที่จะค้นหาบุคคลที่มีศักยภาพในตระกูลอุจิวะ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ใบหน้าของชิงหยุนก็ดูน่าเกลียดเล็กน้อยเป็นไปได้ไหมว่าอุจิวะมาดาระจะเลือกฉันเป็นโฆษกของเขาในโลกนี้ ความรู้สึกคลุมเครือว่ากำลังถูกจับตามองอยู่นั้นจางมากจนชิงหยุนแทบจะคิดว่ามันเป็นภาพลวงตานอกจากนี้เขายังสามารถซ่อนมันจากฮาตาเกะซากุโมะได้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายกำลังซ่อนตัวอยู่ลึกแค่ไหน โฆษณา นอกจากไวเซสึและแบล็กเซสึแล้วชิงหยุนก็ไม่สามารถนึกถึงใครอีกที่สามารถซ่อนตัวจากการรับรู้ของฮาตาเกะซากุโมะได้ ถ้าทุกอย่างเป็นอย่างที่ฉันเดาไว้ฉันคงต้องระมัดระวังมากขึ้นในอนาคต เมื่ออุจิวะมาดาระกัดเขาแล้วไอ้เฒ่าคนนี้จะอันตรายกว่าดันโซหลายร้อยเท่า แม้ว่าตอนนี้เขาจะอายุมากจนสามารถพึ่งรูปปั้นเกโดเพื่อดำรงชีวิตได้เท่านั้นแต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ยังคงน่าเกรงขาม ในโลกนินจาทั้งหมดยกเว้นอุซึมากิมิโตะที่สามารถแข่งขันกับอุจิวะมาดาระได้ในเวลานี้ชิงหยุนไม่สามารถนึกถึงใครอีกที่สามารถแข่งขันกับอุจิวะมาดาระได้ แม้แต่ฮาตาเกะซากุโมะที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่สามารถเทียบชั้นกับอุจิวะมาดาระคนเก่าได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ชิงหยุนก็รู้สึกเย็นวาบในใจเมื่อคิดถึงวิธีที่อุจิวะมาดาระจัดการกับอุจิวะโอบิโตะในผลงานต้นฉบับ ขั้นแรกเขาวางแผนที่จะจับโนฮาระรินจากนั้นก็ล่ออุจิวะโอบิโตะและคาคาชิให้มาช่วยเธอแล้วบอกข้อมูลนั้นแก่อิวานาคุเระก่อนจะล่อนินจาอิวานาคุเระให้ออกตามล่าทั้งสามคน แม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ้างในตอนท้ายแต่อุจิวะโอบิโตะกลับถูกหินก้อนใหญ่ทับจนร่างครึ่งหนึ่งเพื่อช่วยคาคาชิทำให้โอบิโตะเกือบตายอย่างไรก็ตามอุจิวะมาดาระไม่ยอมแพ้และเมื่อแผนหนึ่งล้มเหลวเขาก็ลองใช้แผนอื่น คราวนี้มันโหดร้ายกว่าเดิมอีกเมื่อรินตายจากน้ำมือของคาคาชิและโอบิโตะก็ถูกบังคับให้เห็นด้วยตาตัวเองว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาฆ่าคนที่เขารักที่สุด การโจมตีครั้งนี้ทำให้อุจิวะโอบิโตะคลั่งไคล้ไปเลยและในที่สุดเขาก็กลายมาเป็นโฆษกของเขาในโลกมนุษย์โดยพาให้นากาโตะเข้าสู่ความมืดมิดรวบรวมสัตว์เก้าหางและก่อกวนโลกของนินจา เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ชิงหยุนก็เหลือบมองนามิคาเซมินาโตะและคุชินะหากเขาตกเป็นเป้าหมายของอุจิวะพวกเขาอาจใช้กลยุทธ์เดียวกันกับโอบิโตะกับเขา บ้าเอ๋ยอุจิวะมาดาระนายควรอยู่ในที่ซ่อนของนายดีกว่าและอย่าไปยุ่งกับเหล่าจือไม่งั้นเหล่าจือจะกระจายข่าวไปทั่วโลกว่านายยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เปิดเผยข่าวว่านางาโตะมีรินเนกันด้วยมาดูกันว่านายจะวางแผนยังไง ชิงหยุนพูดอย่างไร้กาจอยู่ภายในใจ ชิงหยุนมีอะไรหรือเปล่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ฮาตาเกะซาคุโมะสังเกตเห็นท่าทางเหม่อลอยของชิงหยุนจากหางตาของเขาและถามด้วยความอยากรู้ โอเครื่องหมายตัวหนอนโอ้คุณซาคุโมะไม่เป็นไรหรอกฉันแค่กำลังนึกถึงเหตุการณ์ไม่คาดคิดต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างภารกิจเมื่อกี้ถ้าเราเจอภารกิจแบบนี้อีกในอนาคตเราจะต้องทำยังไงถึงจะดีขึ้น ชิงหยุนหาข้ออ้างเพื่อหนีรอดไปโดยไม่ตั้งใจ แม้ว่าเขาจะรู้ว่าอุจิวะมาดาระยังมีชีวิตอยู่แต่ชิงหยุนก็ไม่มีเจตนาที่จะเปิดเผยเรื่องนี้เขายังมีแผนของตัวเองด้วยแม้ว่าเขาจะเดินทางข้ามเวลามาเป็นเวลานานแต่ชิงหยุนก็ไม่เคยลืมเป้าหมายสูงสุดของเขา นั่นคือการหาทางกลับบ้านชิงหยุนต้องการให้อุจิวะมาดาระออกแบบโลกนินจาจากนั้นเขาก็ถูกออกแบบโดยแบล็กเซตเหมือนกับต้นฉบับเพื่อทำลายผนึกแห่งความไร้เดียงสาของโอซึซึกิ ตราบใดที่ออซึซึกิสามารถฝ่าผนึกออกมาได้และปรากฏตัวในโลกนินจากลุ่มออซึซึกิก็สามารถกำหนดเป้าหมายเธอและมาที่นี่ได้ ตราบใดที่ชิงหยุนแข็งแกร่งเพียงพอในเวลานั้นเขาก็สามารถกลับไปยังดาวเคราะห์ที่ออซึซึกิอาศัยอยู่ได้โดยใช้พิกัดของออซึซึกิที่ลงมายังโลกโฮเก พวกเขาไม่ได้กำลังค้นหาโลกในจักรวาลเพื่อปลูกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือไงและตระกูลโอซึซึกิก็คงมีข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์หลายดวงอยู่ตราบใดที่พวกเขาสังเกตดีๆพวกเขาก็จะสามารถหาทางกลับไปยังดาวเคราะห์สีน้ำเงินได้เสมอ ในส่วนของอายุขัยชิงหยุนไม่ได้กังวลเลยแก่นแท้ของมังกรและแก่นแท้ของนกฟีนิกซ์เพียงอย่างเดียวก็ทำให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นพันปีนอกจากนี้ยังมีสิ่งวิเศษต่างๆมากมายเมื่อเขาได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วอายุขัยจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการกลับบ้านของเขาอีกต่อไป ฉันโล่งใจที่คุณคิดแบบนี้ได้มินาโตะคุชินะพวกคุณสองคนควรเรียนรู้จากชิงหยุนหลังจากแต่ละภารกิจคุณควรคิดทบทวนข้อดีและข้อเสียของภารกิจด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ประสบการณ์ของคุณจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโฆษณาหลังจากได้ยินสิ่งที่ชิงหยุนพูดฮาตาเกะซาคุโมก็วิ่งเหมือนนินจาไปพร้อมกับให้คำแนะนำแก่นามิกาเซมินาโตะและคุชินะ เข้าใจแล้วซาคุโมะเซนเซ นามิคาเซมินาโตะและคุชินะได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าและยืนยันกับฮาตาเกะซาคุโม หลังจากได้สัมผัสการต่อสู้อันนองเลือดครั้งก่อนแล้วคุชินะและนามิคาเซมินาโตะดูเหมือนจะเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้และสีหน้าของพวกเขาก็แน่วแน่ขึ้น ฮาตาเกะซาคุโมะพอใจมากที่ได้เห็นการเติบโตของทั้งสามคน ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็มาถึงเมืองพลัมบลอสซัมภายใต้การนำของฮาตาเกะซาคุโมะพบกับนายกเทศมนตรีของเมืองและแสดงศีรษะในคัมภีร์ที่ปิดผนึกให้กับนายกเทศมนตรีดู หลังจากสอบถามข้อมูลแล้วนายกเทศมนตรีก็ประทับตราบนสรุปภารกิจจากนั้นก็ขอบคุณทั้งสี่คนซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยแววตาแห่งความยินดีอย่างยิ่ง พวกเขาทั้งสี่โบกมือออกจากเมืองพลัมและมุ่งหน้าสู่โคโนฮะ อย่างที่ฮาตาเกะซาคุโมะพูดไว้คนทั้งสามที่เฝ้ารอชมทัศนียภาพรอบข้างตั้งแต่แรกนั้นไม่ได้หยุดเลยระหว่างทางกลับปรากฏว่าพวกเขามีจินตนาการเกี่ยวกับโลกภายนอกจึงเกิดความอยากรู้อยากเห็น ตอนนี้หลังจากเห็นสถานการณ์อันน่าเศร้าของเมืองเหมยฮัวทั้งสามคนก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะชื่นชมทิวทัศน์ระหว่างทางอีกต่อไป เมื่อเทียบกับโลกภายนอกความเงียบสงบของโคโนฮะทำให้พวกเขาทั้งสามโหยหามันมากขึ้น หลังจากกลับมาที่โคโนฮะฮาตาเกะซาคุโมะก็ไปส่งงานขณะที่ชิงหยุนกับอีกสองคนเตรียมตัวไปปิกนิก ตรงนั้นตรงนั้นจื้อฮุยฟางเย่โอบล้อมมันจากทั้งสองด้านอย่าให้มันหนีไปได้ นาวากิไอเวนเอ้ยมันวิ่งมาหาแกชัดๆทำไมแกถึงขอให้เราโอบมันไว้ทั้งสองข้าง อ่ะเครื่องหมายตัวหนอนห้าห้าฉันไม่ได้สังเกตเลยอย่าเพิ่งกังวลไปก่อนจับมันไว้ก่อนเถอะ นาวากิเกาหัวด้านหลังด้วยความเขินอาย นาวากิคุณกำลังทำอะไรอยู่ นามิคาเซมินาโตะทักทายนาวากิและเพื่อนร่วมทีมด้วยความอยากรู้อยากเห็นเมื่อเขาเห็นพวกเขา เฮ้พี่ชายมินาโตะคุชินะทำไมถึงมาที่นี่ไม่ไปทำภารกิจเหรอ นาวากิหันกลับไปมองและเห็นว่าเป็นชิงหยุนและสหายทั้งสามของเขาจึงพูดอย่างมีความสุขทันที เฮ้พวกเราเพิ่งทำภารกิจระดับ C เสร็จดังนั้นคุณซาคุโมจึงให้พวกเราอยู่สามวันตอนนี้พวกเราจะไปปิกนิกกัน คุชินะมองดูนาวากิแล้วพูดด้วยสีหน้าอวดดี บทที่หกสิบสามวิชาดับสไตล์โคโนฮะ ท่าทางตื่นเต้นของนาวากิหยุดชะงักลงอย่างกระทันหันเมื่อเขาได้ยินคำพูดของคุชินะ หลังจากชิงหยุนเห็นฉากนี้เขาก็รีบเอามือปิดหูทันทีทันใดนั้นนาวากิก็กระโดดขึ้นและตะโกนออกมาโอ้ทำไมนะคุณชิโนสุเกะฉันไม่ต้องการมันคุชินะและคนอื่นๆกำลังทำภารกิจระดับ C ทำไมเราถึงต้องทำภารกิจระดับ B ด้วยเราต้องทำภารกิจระดับ C ด้วยชิงหยุนตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งที่นาวากิพูดอาจารย์ชิโนสุเกะนาวากิกำลังพูดถึงใครอาจจะเป็นลูกชายคนโตของซารุโทบิฮิรุเซนพ่อของซารุโทบิโคโนฮามารุหรือเปล่า ทันใดนั้นก็มีเด็กหนุ่มหน้าตาดีอายุราวสิบเจ็ดหรือสิบแปดปีปรากฏกายขึ้นในฉาก ชิงหยุนหรี่ตาลงเร็วอะไรเช่นนี้โฆษณาเมื่อชายหนุ่มแอลวเข้ามาฉันแทบไม่มีเวลาตอบสนองเลยซึ่งก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นคนมีทักษะทางร่างกายที่ยอดเยี่ยม หลังจากชายคนนั้นเข้ามาเขาก็มาหานาวากิซึ่งศีรษะของเขาถูกกระแทกกระโดดขึ้นลงด้วยความเจ็บปวดจ้องมองชายคนนั้นด้วยตาที่เบิกกว้าง ใครบอกคุณว่าไม่มีพื้นฐานที่มั่นคงคุณมีปัญหามากมายในการทำภารกิจจับแมวให้สำเร็จฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะนำคุณออกไปทำภารกิจระดับ C ได้ คุณรู้ไหมว่าแม้แต่ในภารกิจระดับ C ก็มีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับนินจาฝ่ายศัตรูและนินจาหลงทางได้ ยิ่งไปกว่านั้นเรายังอยู่ในภาวะสงครามอีกด้วยอิวากาคุเระและหมู่บ้านชิโนบิแห่งสายมักส่งผู้คนเข้าไปในดินแดนแห่งไฟเพื่อขัดขวางแนวหลังของโคโนฮะ หากคุณพบเจอคนเหล่านี้ฉันไม่มีความมั่นใจที่จะปกป้องคุณ แล้วทำไมคุชินะกับคนอื่นๆถึงไปทำภารกิจระดับ C ล่ะ นาวากิทำปากยื่นปิดหน้าผากของเธอมองดูชิโนสุเกะด้วยความโกรธและถาม ใครบอกว่ารุ่นพี่ซาคุโมะแข็งแกร่งขนาดนั้นแล้วพลังโดยรวมของกลุ่มคุชินะก็แข็งแกร่งกว่าพวกคุณมากด้วยเหรอ ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาพวกเขาได้ปฏิบัติภารกิจระดับ D จำนวนสามร้อยแปดสิบเก้าครั้งโดยมีอัตราการอนุมัติภารกิจเกินกว่าร้อยละเก้าสิบเก้า แล้วคุณล่ะทุกครั้งที่คุณทำภารกิจคุณจะกำหนดเป้าหมายภารกิจผิดหรือทำให้เป้าหมายภารกิจตายโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งอัตราความไม่เห็นด้วยกับภารกิจจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันสงสัยว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปทีมที่ห้าของเราจะถูกยุบโดยชายชราหรือไม่ ชินโนสุเกะบ่นโดยมีเส้นสีดำบนหน้าผากของเขา ใบหน้าของนาวากิแดงขึ้นเมื่อเขาได้ยินเรื่องนี้และเขาเปิดปากแต่ก็ไม่มีอะไรออกมา หลังจากได้ยินสิ่งที่ชินโนสุเกะพูดคุชินะก็หัวเราะออกมาและอดหัวเราะไม่ได้อีกต่อไป เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะเหมือนกระดิ่งของคุชินะนาวากิอาบุราเมะจื้อฮุยและก็โคฟูซาโนะก็ก้มหัวลงรู้สึกอับอายและละอายใจ แม้กระทั่งชิงหยุนและนามิคาเซมินาโตะก็ไม่สามารถช่วยหัวเราะได้ กลุ่มของนาวากิไม่ได้อ่อนแอเลยพวกเขาสามารถติดอันดับห้าอันดับแรกในกลุ่มที่สำเร็จการศึกษาได้มีเพียงกลุ่มของชิงหยุนและกลุ่มของอุจิวะฟูกาคุเท่านั้นที่สามารถเอาชนะกลุ่มของนาวากิได้อย่างแน่นอน กลุ่มอิโนชิกาโจก็เหมือนกับกลุ่มนาวากินั่นแหละเวลาที่พวกเขาสู้กันมันขึ้นอยู่กับว่าใครจะเปิดเผยจุดบกพร่องก่อนโดยพื้นฐานแล้วใครก็ตามที่คว้าโอกาสนี้ไว้ก่อนจะเป็นผู้ชนะ คุณคงเป็นสมาชิกของทีมที่แข็งแกร่งที่สุดที่ซากุโมะเซนไปเป็นผู้นำในปีนี้สินะสวัสดีฉันชื่อซารุโทบิชิโนสึเกะเรียกฉันว่าชิโนสึเกะซามะก็ได้ หลังจากชายหนุ่มโต้ตอบกับนาวากิเขาก็หันกลับมาและยิ้มอย่างอ่อนโยนให้ชิงหยุนและอีกสองคน โฆษณาสวัสดีฉันชื่อชิงหยุนพี่ชิโนสุเกะชื่อของฉันคือนามิคาเซมินาโตะคุชินะทั้งสามคนทักทายชิโนสุเกะตามลำดับ ชิโนสุเกะไม่สนใจที่ชิงหยุนไม่เรียกเขาว่าพี่ใหญ่และมองดูชิงหยุนอย่างระมัดระวัง ชิงหยุนคนนี้เป็นอย่างที่ชายชรากล่าวไว้จริงๆเย็นชาภายนอกแต่อบอุ่นภายในดูเฉยๆแต่ภายในเขาต้องใจดีแน่ๆก่อนหน้านี้เมื่อเหมยจือยุ่งเกินไปเธอมักจะขอความช่วยเหลือจากชิงหยุนเสมอและชิงหยุนก็ไม่เคยปฏิเสธ เมื่อเห็นแววตาเย็นชาของชิงหยุนชินโนสุเกะก็นึกถึงสิ่งที่ซารุโทบิฮิรุเซนและฮานาดะมิโกะพูดกับเขาแล้วก็ยิ้มอยู่ในใจ พวกคุณจะไปปิกนิกกันไหมมาเข้าชั้นเรียนกับพวกเราได้ไหมแล้วชิงหยุนฉันมีอะไรจะถามคุณหน่อยโอเคไหม ชิงหยุนตกใจเมื่อได้ยินเช่นนี้ชินโนสุเกะต้องการถามอะไรเขา ส่วนเรื่องปิกนิกก็ไม่มีอะไรตราบใดที่พวกเขาไม่รบกวนเขาเขาก็ไม่สนใจแค่มีตะเกียบอีกสองสามคู่ก็พอ คุณบอกฉันมาสิแต่ฉันไม่สัญญาว่าฉันจะช่วยได้ชิงหยุนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงพูดเบาๆ ฉันได้ยินมาจากชายชราว่าคุณมีพรสวรรค์ด้านดาบมาก คุณช่วยแนะนำฟางเย่ในการฝึกฝนให้ฉันได้ไหมเมื่อคุณมีเวลาฉันไม่รู้เรื่องดาบมากนักและพ่อแม่ของฟางเย่ก็เสียชีวิตในสงครามและพี่ชายของเขาก็อยู่ในสนามรบเช่นกัน ตอนนี้เขากำลังพยายามเรียนรู้ด้วยตัวเอง เมื่อชินโนสุเกะได้ยินชิงหยุนพูดเช่นนี้เขาก็รีบบอกเรื่องราวของตัวเองให้ชิงหยุนฟัง ชิงหยุนตกตะลึงเมื่อได้ยินเรื่องนี้และมองไปที่เยโวกวงฟางเย่ที่ดูประหม่าเล็กน้อย ชิงหยุนไม่รู้มากนักเกี่ยวกับตระกูลแสงจันทร์เขารู้เพียงว่ามิเกลแสงจันทร์อยู่ในนิยายต้นฉบับเท่านั้นแม้ว่าชื่อจะดีแต่เขาเป็นเพียงตัวประกอบและเสียชีวิตหลังจากแสดงไปสองตอน ดังนั้นชิงหยุนจึงไม่รู้มากนักเกี่ยวกับเกโคฟูซาโนะแต่เขาเพียงได้ยินมาว่าเขาเก่งวิชาดาบแบบโคโนฮะเท่านั้น โอเคไว้ค่อยมาประลองกับฉันทีหลังก็ได้ฉันไม่เคยฝึกดาบแบบโคโนฮะเลยและฉันไม่รู้ว่ามีข้อบกพร่องอะไรบ้างฉันต้องสู้กับเธอด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะรู้วิธีสอนเธอได้ ชิงหยุนก็ค่อนข้างอยากรู้เกี่ยวกับวิชาดาบสไตล์โคโนฮะเช่นกันวิชาดาบของเขาถึงจุดคอขวดแล้วก่อนที่ระบบจะมอบวิชาดาบใหม่ให้กับเขาอาจเป็นประโยชน์สำหรับเขาหากได้สัมผัสกับวิชาดาบสไตล์โคโนฮะ ขอบคุณเมื่อเยโวกวงฟางเย่เห็นว่าชิงหยุนตกลงเขาก็โค้งคำนับชิงหยุนและขอโทษ แม้ว่าชิงหยุนจะอายุน้อยกว่าเขาแต่เขาก็ได้ยินเรื่องการกระทำของชิงหยุนมากมาย ตัวอย่างเช่นอุจิวะฟุกาคุผู้แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นของพวกเขาถูกชิงหยุนล้มลงในเวลาเพียงไม่กี่ท่า ตัวอย่างอีกประการหนึ่งคือความแข็งแกร่งของนาวากิเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงไม่นานมานี้และต้องขอบคุณการแนะนำของชิงหยุนที่ทำให้เขาสามารถบรรลุถึงความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาได้ นอกจากนี้นาวากิมักพูดถึงความสามารถของชิงหยุนและวิธีที่เขาสร้างวิชานินจาระดับเอมากมายซึ่งทำให้เขาอิจฉา เมื่อเห็นว่าชิงหยุนเต็มใจให้คำแนะนำเขาเขาก็รู้สึกมีความสุขมาก ชิงหยุนเพิกเฉยต่อความรู้สึกขอบคุณของกกโคฟูซาโนะและเดินตรงไปที่ป่าแห่งความตายพร้อมกับนามิกาเซมินาโตะและคุชินะ คุณสามารถมาที่ป่าแห่งความตายได้เมื่อคุณทำเสร็จแล้วนาวากิรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน โฆษณา ชินโนสุเกะและคนอื่นๆมองไปที่ด้านหลังของชิงหยุนและอีกสองคนขณะที่พวกเขาจากไปและยิ้มอย่างขมขื่นชิงหยุนเป็นคนที่เข้าถึงได้ยากนิดหน่อยจริงๆ อาจารย์ชินโนสุเกะอย่าสนใจเลยพี่ใหญ่ก็เป็นแบบนั้นจริงๆเขาเป็นคนดีมากเลยนะคุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนก็ต่อเมื่อรู้จักเขามานานแล้ว เมื่อนาวากิเห็นชินโนสุเกะและคนอื่นๆอยู่ในสภาพเช่นนี้เขาก็ปกป้องชิงหยุนทันที ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเอาละไปส่งงานกันเถอะฉันได้ยินมาจากชายชราว่าอาหารของชิงหยุนอร่อยมากวันนี้ในที่สุดเราก็มีโอกาส หลังจากได้ยินสิ่งที่นาวากิพูดชินโนสุเกะก็ยิ้มอย่างขมขื่นและเร่งเร้าทุกคนให้ส่งงานของพวกเขาโดยเร็ว เมื่อชินโนสุเกะพานาวากิและคนอื่นๆมายังที่อยู่อาศัยของพวกเขาในป่าแห่งความตายชิงหยุนและอีกสองคนได้ทำความสะอาดหมูป่าตัวใหญ่และกำลังย่างมันบนไฟไว้แล้ว เมื่อชิงหยุนเห็นพวกมันเข้ามาเขาก็ตรงไปยังพื้นที่โล่งทันทีชี้ฝักดาบชิงเฟิงไปที่เย่กวงฟางเย่อแล้วพูดว่าเข้ามาโจมตีข้าด้วยพลังทั้งหมดของเจ้า เมื่อเห็นว่าชิงหยุนแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาเกโคฟูซาโนะจึงมองไปที่ชินโนสุเกะด้วยความกังวล ชินโนสุเกะมองชิงหยุนด้วยความประหลาดใจและยิ้มอย่างขมขื่นไปเลยข้าจะดูด้วยว่าอัจฉริยะที่ชายชรากล่าวถึงนั้นมีความแข็งแกร่งขนาดไหน ก็กโคฟูซาโนะเห็นว่าชินโนสุเกะเห็นด้วยก็พยักหน้าดึงดาบคาทานะออกมาจากมือควบแน่นจากกลับเพื่อคลุมดาบคาทานะจับดาบคาทานะด้วยมือทั้งสองข้างและก้าวเดินไปหาชิงหยุนเล็กน้อย วิชาดาบสไตล์โคโนฮะฟันขอ เยโวกวงฟางเย่ตะโกนเสียงดังและมาหาชิงหยุนดาบในมือของเขาเผยให้เห็นรัศมีอันแหลมคมมือของเขาสั่นอยู่ตลอดเวลาดาบดึงภาพหลอนขึ้นไปในอากาศและโจมตีชิงหยุน ชิงหยุนหรี่ตาลงยกฝักดาบชิงเฟิงขึ้นเล็กน้อยและระเบิดพลังภายในของเขาออกมาปิดกั้นเส้นทางการโจมตีของดาบคาทานะ ชิงหยุนรู้สึกเพียงว่ามือขวาของเขาสั่นและดาบของเยโวกวงฟางเย่ก็ฟันเข้าไปสามครั้งติดต่อกันในฝักดาบชิงเฟิงด้วยความเร็วสูงมาก น่าเสียดายที่เนื่องจากก็กอโคฟูซาโนะมีจักระน้อยกว่าเขาจึงไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันของชิงหยุนได้ เมื่อเห็นว่าชิงหยุนสามารถป้องกันการโจมตีของเขาได้อย่างง่ายดายก็กอโคฟางเย่ก็ดึงดาบออกมาทันทีและถอยกลับไปวิชาดาบแบบโคโนฮะฟันอันทรงพลัง ทันใดนั้นจักระในร่างของก็กอโคฟูซาโนะก็ระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันและชั้นจักระสีเขียวหนาๆก็เกาะอยู่บนดาบจากนั้นเขาก็กระโดดสูงและฟันเข้าหาชิงหยุนในอากาศ โมเมนตัมดีแล้วแต่ยังไม่พอ ชิงหยุนมองเห็นว่าโมเมนตัมของยูเอกวงฟางเย่ในการแสดงท่าฟันทำลายฟ้านั้นค่อนข้างดีแต่น่าเสียดายที่เนื่องจากข้อจำกัดของจักระการโจมตีของคู่ต่อสู้จึงถูกชิงหยุนมองเห็นได้ในทันทีเทคนิคดาบชวนเจิ้ง ฝักดาบคิงเฟงเริ่มสั่นไหวในมือของชิงหยุนและแทงไปที่แขนของยูเอกวงฟางเย่ที่กำลังบินอยู่กลางอากาศในมุมที่อันตราย เยโวกวงฟางเย่ลอยอยู่กลางอากาศและไม่มีเวลาเปลี่ยนท่าเขาทำได้เพียงเฝ้าดูฝักดาบในมือของชิงหยุนที่เคลื่อนเข้ามาใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆ พับด้วยเสียงอันทึกทุ้มเยโวกวงฟางเย่รู้สึกเพียงแค่ข้อมือของเขาชาและดาบในมือของเขาไม่สามารถจับได้อีกต่อไปแล้วก็ร่วงลงสู่พื้นพร้อมกับเสียงดังก้อง หกสิบสี่บุรุษผู้ทรงพลังฉันแพ้แล้วมูลไลท์ฟางเย่พูดด้วยท่าทางสูญเสีย เขาไม่คาดคิดว่าช่องว่างระหว่างเขากับชิงหยุนจะกว้างใหญ่ขนาดนี้ชิงหยุนอยู่ในแนวรับตลอดเวลาแต่เขาพ่ายแพ้ให้กับชิงหยุนหลังจากผ่านไปเพียงสองท่านี่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่สำหรับเขา ชิงหยุนมองไปที่เยโวกวงฟางเย่ที่ดูสูญเสียขมวดคิ้วและตะโกนนักดาบควรมีจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อความล้มเหลวนี้หมายถึงอะไร เมื่อมองไปที่ชายผู้แข็งแกร่งในโลกที่ไม่ได้เติบโตขึ้นมาโดยค่อยเป็นค่อยไปจากความล้มเหลว สิ่งที่เราต้องทำคือเรียนรู้จากความล้มเหลวของเราและปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องจนกว่าเราจะเข้าใจเส้นทางที่เราทำได้ดีจากนั้นเราจะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางของเราอย่างไม่หวั่นไหวโฆษณา เยโวกวงฟางเย่ตื่นขึ้นเพราะเสียงตะโกนอันดังของชิงหยุนและฟื้นขึ้นมาอย่างกระทันหันโดยมองไปที่ชิงหยุนด้วยความขอบคุณ เขารู้สึกล้มเหลวจนแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อความมั่นใจของเขาถูกทำลายลงด้วยความรู้สึกว่าล้มเหลวเขาก็คงต้องใช้ชีวิตแบบสับสนวุ่นวายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ชิงหยุนเห็นว่าเยโวกวงฟางเย่ฟื้นตัวแล้วและยิ้มอย่างใจเย็นแม้ว่าทักษะดาบสไตล์โคโนฮะจะดีแต่การเคลื่อนไหวนั้นเปิดกว้างและใกล้ชิดมากและตรงไปตรงมา หากคุณไม่นำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของตัวคุณเองเข้าไปด้วยศัตรูก็จะสามารถสังเกตเห็นจุดบกพร่องของการเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดาย คุณควรคิดถึงจุดแข็งของคุณ หลังจากหยุดนิ่งไปชั่วขณะชิงหยุนก็พูดต่อเจ้าไม่ใช่หนึ่งในตระกูลสายเลือดนั้นและจักระก็ไม่ใช่จุดแข็งของเจ้าณขณะนี้คุณควรคิดถึงสิ่งที่คุณเก่งและอะไรที่ทำให้คุณดีกว่าคนอื่น ตัวอย่างเช่นคุณลักษณะจักระของคุณคืออะไรฝึกฝนมันเพื่อการแปลงกายธรรมชาติจากนั้นผสานเข้ากับทักษะดาบแบบโคโนฮะ หรือคุณจะลองผสานพลังจิตของคุณเข้ากับทักษะดาบเพื่อสร้างการเคลื่อนไหวประหลาดที่คล้ายกับดาบผีก็ได้ แน่นอนว่าสิ่งที่ฉันพูดไปนั้นเป็นเพียงข้อมูลอ้างอิงสำหรับคุณเท่านั้นสิ่งที่คุณต้องทำจริงๆก็คือค้นหาเส้นทางที่เหมาะกับคุณและพัฒนารูปแบบการฟันดาบแบบโคโนฮะเฉพาะตัวของคุณเอง ประการที่สองพื้นฐานของคุณไม่ได้แข็งแกร่งอย่าเพิ่งแสวงหาเทคนิคดาบอันทรงพลังเพียงอย่างเดียวพื้นฐานเหล่านี้คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องพัฒนาให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนินจาอันทรงพลังหรือวิชาดาบล้วนได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นโดยบรรพบุรุษของเราผ่านรากฐานที่หลากหลาย หากคุณไม่มีรากฐานที่มั่นคงเพียงพอแม้ว่าในขณะนี้คุณจะมีพละกำลังที่แข็งแกร่งก็ตามมันก็เป็นแค่ปราสาทกลางอากาศและอาจพังทลายลงมาได้ทุกเมื่อ มีคนเก่งกว่าคุณเสมอและยังมีจุดที่สูงกว่าคุณเสมอหากเราสร้างรากฐานที่มั่นคงไว้เราจะไม่พ่ายแพ้แม้แต่ครั้งเดียวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งในอนาคต ประโยคหลังนี้ไม่เพียงแต่พูดกับยูเอกวงฟางเย่เท่านั้นแต่คินยุนก็ยังเตือนตัวเองด้วยเช่นกัน ในอนาคตศัตรูที่ปรากฏในโลกนินจาจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหากคุณต้องการไปถึงจุดสูงสุดและปกป้องผู้คนรอบข้างจากอันตรายคุณต้องวางรากฐานที่มั่นคงให้กับตัวเองด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่คุณสามารถสร้างหอคอยที่รองรับท้องฟ้าได้ ป้าป้าทันใดนั้นซารุโทบิชิโนสุเกะก็ปรบมือ ชิงหยุนพูดถูกรากฐานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเราสร้างรากฐานได้มั่นคงเท่านั้นเราจึงจะแข็งแกร่งขึ้นได้เราจะไม่ติดอยู่ในดินแดนใดดินแดนหนึ่งและไม่สามารถฝ่าฟันไปได้เพราะขาดรากฐานและสุดท้ายจะเสียใจไปตลอดชีวิต ชิงหยุนเจ้าเป็นอัจฉริยะอย่างที่ชายชราเรียกเจ้าจริงๆเจ้ามีความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งแม้อายุยังน้อย ซารุโทบิชิโนสุเกะมองดูชิงหยุนและยิ้มอย่างอ่อนโยน โฆษณา เมื่อชิงหยุนเห็นซารุโทบิชิโนสุเกะพูดเช่นนี้เขาก็เพียงยิ้มเฉยๆมองไปที่ก็กอโคฟูซาโนะที่กำลังจมอยู่กับความคิดไม่สนใจเขาและมาหานามิกาเซมินาโตะเพื่อช่วยเขาย่างหมูป่า ขณะที่กำลังย่างหมูป่าเขาก็นึกถึงข้อมูลเกี่ยวกับซารุโทบิชิโนสุเกะขึ้นมา ซารุโทบิชิโนสุเกะเป็นบุตรชายคนโตของซารุโทบิฮิรุเซนและเป็นนินจาผู้ใช้ธาตุดินผู้ทรงพลัง เขาไม่ได้ปรากฏตัวในผลงานดั้งเดิมแต่มีข่าวลือว่าต่อมาเขาได้กลายเป็นอันบุโดยช่วยเหลือซารุโทบิฮิรุเซนในการจัดการกับเรื่องต่างๆ เขาเป็นผู้ทรงพลังมาก ในสมรภูมิรบกับอิวากาคุเระซึ่งมีศัตรูจำนวนมากซารุโทบิชิโนสุเกะจึงอยู่ด้านหลังเพียงลำพังและถูกนินจาอิวากาคุเระทำร้ายจนหมดแรงจนตาย เมื่อเห็นตัวละครที่ไม่ได้ปรากฏในผลงานต้นฉบับนี้ชิงหยุนก็รู้สึกอยากรู้เล็กน้อย นอกจากสิ่งอื่นๆแล้วแค่ดูรูปร่างหน้าตาของซารุโทบิชิโนสุเกะเขาก็ดูไม่เหมือนซารุโทบิฮิรุเซนเลย รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาและบุคลิกอ่อนโยนทำให้คนอื่นๆชอบเขาได้อย่างง่ายดาย ส่วนทางด้านซารุโทบิฮิรุเซนผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาอยู่กับลิงมานานหลายปีหรือเปล่าถึงได้ดูเหมือนลิง ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะมีชื่อเล่นว่าเจ้าลิงน้อย ชิงหยุนความแข็งแกร่งของคุณในตอนนี้ไม่ได้ไปกว่าโจนินชั้นยอดบางคนเลย แม้ว่าซารุโทบิชิโนสุเกะจะไม่เคยเห็นความแข็งแกร่งเต็มที่ของชิงหยุนมาก่อนแต่การโจมตีระยะสั้นสองครั้งเมื่อกี้นี้แสดงให้เห็นถึงสไตล์ของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ดังนั้นซารุโทบิชิโนสุเกะจึงถามคำถามนี้ด้วยการคาดเดา ผมไม่รู้เราไม่เคยแข่งขันกันมาก่อนเลยไว้หลังอาหารเย็นค่อยมาแข่งกันดีไหม ชิงหยุนยกคิ้วขึ้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้และมองไปที่ซารุโทบิชิโนสุเกะด้วยแววตาที่แสดงถึงจิตวิญญาณนักสู้ ถ้าจะพูดตรงๆก็คือชิงหยุนไม่เคยสู้กับอิลิโจนินมาก่อนดังนั้นชิงหยุนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขามีความแข็งแกร่งแค่ไหน ในการต่อสู้สองครั้งกับอุซึมากิมิโตะอุซึมากิมิโตะกำลังทำให้ชิงหยุนผิดหวังอย่างจริงจัง แม้ว่าเขาจะใช้รูปแบบดาบหกเส้นเมริเดียนในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อฝ่าโซ่ผนึกออดาแมนไทของอุซึมากิมิโตะแต่ก็ทำได้ด้วยความช่วยเหลือจากพลังของพระโลหิตเท่านั้น ขณะนี้ชิงหยุนไม่สามารถใช้การเคลื่อนไหวที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ เอาละฉันก็อยากรู้เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของคุณเหมือนกันชิงหยุน ซารุโทบิชิโนสุเกะตกตะลึงเมื่อเห็นชิงหยุนซึ่งดูไม่ปกติและกระตือรือร้นที่จะต่อสู้จากนั้นเขาก็ยิ้มเล็กน้อยเขาอยากรู้เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของชิงหยุนมากจริงๆ ชิงหยุนรู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นว่าซารุโทบิชิโนสุเกะเห็นด้วย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหาโจนินชั้นยอดในโคโนฮะเพื่อต่อสู้ด้วย แม้ว่าฮาตาเกะซาคุโมะจะมีเวลาแต่ระหว่างความแข็งแกร่งของเขากับชิงหยุนก็มีช่องว่างใหญ่ ชิงหยุนรู้ถึงข้อจำกัดของตัวเองดังนั้นเขาจึงไม่เคยเริ่มที่จะไปหาฮาตาเกะซาคุโมะเพื่อต่อสู้ด้วย ในขณะนี้ถึงแม้ว่าซารุโทบิชิโนสุเกะจะยังเด็กแต่เมื่อพิจารณาจากความจริงที่ว่าเขาได้รับเลือกจากซารุโทบิฮิรุเซนให้เป็นผู้นำชั้นเรียนของนาวากิแม้ว่าซารุโทบิชิโนสุเกะจะไม่มีพลังระดับคาเกะในขณะนี้แต่อย่างน้อยเขาก็ควรจะมีพลังของอิลิโจนิน ชิงหยุนจะไม่ตื่นเต้นที่ได้สู้กับคนอย่างนี้ได้อย่างไร นับตั้งแต่เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเลือดแห่งการต่อสู้ในใจของเขาก็ยิ่งเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ ชิงหยุนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอิทธิพลของสายเลือดอุจิวะหรือเพราะตัวเขาเองเป็นคนที่ชอบต่อสู้แต่ในชีวิตก่อนเขาไม่มีโอกาสและไม่ได้ค้นพบลักษณะนิสัยแบบนี้ในตัวเอง โดยสรุปเลือดของชิงหยุนกำลังเดือดพล่านในขณะนี้และพลังที่แท้จริงของเขาก็หมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาปรับสภาพของชิงหยุนให้ดีที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งต่อไป เฮ้หลังจากที่คุณทำสควอตหนึ่งหมื่นครั้งเตะขาหนึ่งหมื่นครั้งและถ้าคุณทำไม่ได้ก็วิดพื้นหนึ่งหมื่นครั้ง ทันใดนั้นเสียงดังก็มาถึงหูของทุกคนและทุกคนก็มองไปทางต้นเสียงด้วยความอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย ฉันเห็นนินจาคนหนึ่งสวมชุดสีเขียวมีหัวเป็นรูปแตงโมคิ้วหอนาสีดำสองข้างและโรคผิวหนังชนิดหนึ่งซึ่งดูตลกมากเขาวางเด็กที่สวมชุดสีเขียวไว้บนหลังจากนั้นก็พบต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งและเริ่มเตะ โฆษณาพ่อไอ้พ่อเวน เด็กหนุ่มที่สวมชุดสีเขียวโบกมือเพื่อให้กำลังใจนินจาที่สวมชุดสีเขียว โอ้เครื่องหมายตัวหนอนขอบใจมากนะเพื่อนที่ให้กำลังใจพ่อจะทำงานหนักกว่านี้แน่นอน หลังจากได้ยินสิ่งที่เด็กน้อยพูดนินจาสีเขียวก็ตอบกลับด้วยน้ำตาคลอเบ้าและเตะแรงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เลือดกำลังเดือดพล่าน ฮะคุชินะเห็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนคนหนึ่งใหญ่อีกคนเล็กแล้วก็หัวเราะออกมา แม้แต่คาคุซึชิงหยุนซุยก็ยังดึงมันออกแล้วถามว่านี่ไม่ใช่สัตว์ร้ายสีฟ้าหายากของโคโนฮะเหรอ อย่างไรก็ตามบุคคลที่ได้รับตำแหน่งนี้ยังคงเป็นเด็กเล็กอยู่ สองคนนี้ชื่อไมไดแอลไมกายพ่อและลูก คุณพ่อคุณพ่อกลิ่นหอมจังเลยผมหิวข้าวจังเลย ทันใดนั้นไมกายซึ่งกำลังตั้งสมาธิดูพ่อฝึกซ้อมก็ยักไหล่และพูดกับพ่อด้วยสีหน้ามึนเมา ไมไดตกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนี้จากนั้นเขาก็สูดหายใจนั่งยองๆกอดไมกายและร้องออกมาวูเครื่องหมายตัวหนอนกลิ่นบาร์บีคิวหอมมากเลยเหรอดมให้ดีสิกายดมให้มากกว่านี้สิ ครับคุณพ่อ ไมกายดุหนักยิ่งขึ้นเมื่อได้ยินไมไดพูดแบบนี้ เมื่อเห็นว่าพ่อและลูกตลกกันมากคุชินะก็หัวเราะจนตัวโยนลงกับพื้นเอามือกุมท้องและยักไหล่เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังจะหัวเราะจนตาย ชิงหยุนดูไร้หนทางและตบหัวกุศินะอย่างไม่พอใจจากนั้นตัดขาหมูป่าออกด้วยมีดและมาหาไมไดแอลไมกาย นี่สำหรับคุณกินมันสิ ชิงหยุนยังคงมีความประทับใจที่ดีต่อไมกาย แม้ว่าโดยปกติเขาจะไม่ค่อยมีเหตุผลนักแต่เขาก็เป็นคนจริงใจ เมื่อโคโนฮะตกอยู่ในวิกฤตเขาสามารถเปิดประตูทั้งแปดได้โดยไม่ต้องลังเลและใช้ชีวิตของเขาเพื่อดำเนินตามวิถีนินจาของเขาเอง เขาเกือบเตะตอนจบออกไปด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวและทำให้มาดาระแห่งซิกพาทสงสัยในชีวิตของเขา นี่สำหรับเราเหรอขอบใจมากนะเพื่อนขอบใจลุงคนนี้เร็วๆนะ ขอบคุณครับลุง ชายหนุ่มน้ำลายไหลและจ้องมองขาหมูย่างในมือของชิงหยุน โอเคถ้าคุณไม่รังเกียจมาทานข้าวที่นั่นกับเราก็ได้มีกับข้าวหลายอย่างที่นั่นและรสชาติก็อร่อยมาก ชิงหยุนยิ้มและยัดขาหมูใส่มือของไมไดจากนั้นเขาก็แตะหัวแตงโมน้อยๆของไมไดด้วยมือซ้ายและเชิญไมได บทที่หกสิบห้าการต่อสู้กับซารุโทบิชินโนสุเกะ ไม่นานหลังจากนั้นฮาตาเกะซาคุโมะก็ส่งงานของเขาและพาคาคาชิมายังสถานที่นี้ เฮไดทำไมคุณถึงมาที่นี่ด้วย เมื่อฮาตาเกะซาคุโมะเห็นไมไดเขาก็ประหลาดใจและไม่เข้าใจว่าทำไมไมไดถึงปรากฏตัวในที่แห่งนี้ ไมไดเกาหัวอย่างเขินอายเล็กน้อยหลังจากเห็นฮาตาเกะซาคุโมะช่วงนี้ฉันได้รับภารกิจน้อยลงและด้วยอุปกรณ์ฝึกฝนต่างๆฉันจึงขาดเงินนิดหน่อยดังนั้นฉันจึงคิดจะมาที่นี่เพื่อฝึกฝนแล้วก็ล่าเหยื่อและทำอาหารกินเอง ฮาตาเกะซาคุโมะได้ยินดังนั้นก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ได้คุณมีพลังมากอย่างเห็นได้ชัดทำไมคุณไม่บอกรุ่นที่สามหลังจากที่รุ่นที่สามรู้ถึงความแข็งแกร่งของคุณแล้วพวกเขาก็จะใช้ประโยชน์จากคุณอย่างแน่นอนคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเกนินและสามารถรับภารกิจระดับดีได้เท่านั้นโฆษณา ซาคุโมะเธอรู้ไหมว่าฉันไม่สามารถใช้ไทจุตอสึนี้ได้เว้นแต่จะจำเป็นจริงๆไทจุตอสึใช้ได้เฉพาะตอนที่ฉันกำลังฝึกนินจาเท่านั้นไม่งั้นฉันคงเสียสติแน่ ไดอาจได้ยินดังนั้นและมองดูฮาตาเกะซาคุโมะด้วยใบหน้าที่มุ่งมั่น หน้าผากของฮาตาเกะซาคุโมะเริ่มมืดลง แม้ว่าประตูชั้นในทั้งแปดจะมีความเสียเปรียบต่างๆมากมายแต่เมื่อฝึกฝนสำเร็จประตูที่สามจะเทียบเท่ากับจูนินประตูที่ห้าโจนินประตูที่หกโจนินชั้นยอดและประตูที่เจ็ดระดับคาเงะ ไม่เคยมีใครเปิดประตูที่แปดมาก่อนดังนั้นจึงไม่มีใครรู้เรื่องนี้ ยิ่งไปกว่านั้นสถิติเหล่านี้ยังถือว่าดีที่สุดอีกด้วยนินจาทั่วไปในระดับเดียวกันไม่สามารถเทียบได้กับนินจาจากประตูทั้งแปดแห่งภายใน ตราบใดที่ไม่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของประตูที่ห้าซารุโทบิฮิรุเซนก็จะเลื่อนไม้ขึ้นสู่ระดับโจนินอย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะไม่สามารถนำทีมของเขาไปปฏิบัติภารกิจเพียงลำพังได้แต่สามารถมอบหมายงานเฉพาะบางอย่างให้กับไม้ได้ ในเวลานั้นแม้ว่าไมจะทำภารกิจสำเร็จเพียงปีละหนึ่งครั้งก็เพียงพอต่อการฝึกฝนและการดำรงชีวิตของเขาแล้ว อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่เขาพยายามโน้มน้าวไมไดไมไดก็จะใช้ข้ออ้างแปลกๆนี้เพื่อปัดเขาออกไปซึ่งทำให้เขาไม่มีทางสู้ได้เลยยิ่งไปกว่านั้นไมไดยังมีความนับถือตนเองสูงมากและจะไม่รับเงินแม้ว่าจะให้ก็ตาม ดังนั้นทุกครั้งที่ฮาตาเกะซาคุโมะเห็นไมไดเขาจะหาข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อเลี้ยงอาหารเขา เมื่อชิงหยุนเห็นว่าฮาตาเกะซาคุโมะแอลไมไดคุ้นเคยกันเขาก็จำได้ว่าฮาตาเกะซาคุโมะแอลไมไดดูเหมือนจะมาจากยุคเดียวกัน ฉันรู้สึกชื่นชมไมเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นเขาสวมชุดนี้เห็นได้ชัดว่าเขามีพละกำลังมหาศาลแต่เขากลับถูกเยาะเย้ยว่าเป็นเกนินหมื่นปีทุกวันและเขาก็ไม่สนใจเลย เฉพาะผู้ที่ยึดมั่นในวิถีนินจาของตนเองเท่านั้นจึงจะสามารถฝึกฝนเทคนิคต้องห้ามทั้งแปดประตูภายในได้สำเร็จซึ่งไม่มีใครสามารถฝึกฝนได้สำเร็จทั้งในสมัยโบราณและสมัยใหม่ นอกจากนี้ไมไดไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในการฝึกฝนของตัวเองเท่านั้นแต่ยังถ่ายทอดวิถีนินจาของเขาให้กับไมกายลูกชายของเขาอีกด้วยอาจกล่าวได้ว่าหากไม่มีความพากเพียรของไมไดและประตูแห่งความตายที่บานสะพรั่งในช่วงสั้นๆในตอนท้ายเส้นทางต่อมาของไมกายก็อาจถูกเขียนขึ้นใหม่ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ชิงหยุนก็มองไปที่ไมกายที่กำลังโต้เถียงกับคาคาชิและดวงตาของเขาก็มีประกายครุ่นคิด ถ้าเป็นฉันฉันคงจะเป็นเหมือนไมไดกับไมกายที่ฝึกฝนทักษะทางร่างกายวันแล้ววันเล่าเป็นเวลาสิบปีโดยไม่รู้ว่าจะสามารถฝึกฝนจนเชี่ยวชาญได้เมื่อใด ในช่วงเวลาแห่งวิกฤตคุณจะสามารถเสียสละตนเองโดยไม่ลังเลเหมือนกับพวกเขาและเปิดประตูแห่งความตายอันเจิดจ้าเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้หรือไม่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ชิงหยุนก็ส่ายหัวมันเป็นไปไม่ได้เว้นแต่ว่าเขากำลังช่วยคนใกล้ชิดของเขาชีวิตและความตายของคนอื่นจะเกี่ยวอะไรกับเขา ชิงหยุนเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่สิ่งนี้ไม่ได้ป้องกันชิงหยุนจากการชื่นชมคนเสียสละเหล่านั้น ไมไดและลูกชายของเขาถูกพาไปยังที่นั่งจากนั้นทุกคนก็เริ่มสนทนาและกินเนื้ออย่างสนุกสนาน ในไม่ช้าทุกคนก็กินและดื่มจนอิ่มแล้วชิงหยุนก็มาถึงพื้นที่โล่งและมองไปที่ซารุโทบิชินโนสุเกะด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณนักสู้ เมื่อเห็นว่าชิงหยุนใจร้อนมากซารุโทบิชินโนสุเกะก็ยิ้มแล้ววิ่งไปทางฝั่งตรงข้ามของชิงหยุนจากนั้นสร้างผนึกตรงข้ามกับชิงหยุนจากนั้นก็สร้างผนึกด้วยมือทั้งสองด้วยความเร็วเท่าสายฟ้า โฆษณาเพียงชั่วพริบตาซารุโทบิชินโนสุเกะก็ได้แสดงท่าดินสไตล์ระดับ เอ ท่าดินฝ่ามือแยกดิน ชิงหยุนเพิ่งจะวางผนึกมือลงเมื่อเขาเห็นซารุโทบิชินโนสุเกะแสดงท่าดินระดับ เอ เขาตกใจและคิดกับตัวเองว่าความเร็วในการผนึกช่างรวดเร็วจริงๆชิงหยุนไม่กล้าประมาทเมื่อเห็นพื้นดินตรงหน้าเขาแตกกระจายด้วยความเร็วสูงและมีหินก้อนใหญ่พุ่งเข้ามาหาเขาเขาจึงใช้หลิงเป่าไว้ผู้หลบทันที สไตล์ดินแกนแผ่นดินไหวโดยไม่รอให้ชิงหยุนเข้ามาใกล้ซารุโทบิชินโนสุเกะก็ตบพื้นด้วยท่าดินอีกครั้ง ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนขึ้นลงหลิงเป่าไว้ผู้ของเฮยชิงหยุนสร้างปัญหาใหญ่ให้กับเขา ชิงหยุนหรี่ตาลงไม่เราติดอยู่ในจังหวะของเขาแล้วเขาเป็นโจนินชั้นยอดจริงๆถ้าเราไม่ระวังเราก็จะเสียเปรียบ ชิงหยุนแอบชื่นชมในใจแต่เขาก็ไม่หยุดด้วยความช่วยเหลือของก้อนหินที่บินมาหาเขาชิงหยุนใช้ทักษะห่านทองคำที่เขาไม่ได้ใช้มาเป็นเวลานานโดยยืมพลังจากก้อนหินและใช้ก้อนหินที่บินมาหาซารุโทบิชินโนสุเกะต่อไป ชิงหยุนที่เพิ่งลอยขึ้นไปในอากาศได้สร้างผนึกด้วยมือข้างหนึ่งทันทีขณะที่ชิงหยุนสร้างผนึกสายฟ้าก็วับแวมในอากาศรูปแบบสายฟ้าพายุสายฟ้า สายฟ้าฟาดลงมาอย่างรวดเร็วและหมุนต่อไปในอากาศพายุทอร์นาโดสายฟ้าขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นพัดหินก้อนใหญ่ที่ลอยมาจากทุกทิศทุกทางเข้ามาที่ศูนย์กลางหินก้อนใหญ่เหล่านั้นถูกฟ้าผ่าจนสลายไป สไตล์ดินมังกรดินและหิน เมื่อเห็นปฏิกิริยาตอบสนองรวดเร็วของชิงหยุนซารุโทบิชินโนสุเกะก็สรรเสริญอยู่ในใจแต่เขาไม่หยุดมือและมังกรหินสีเหลืองก็พุ่งเข้าหาพายุทอร์นาโด บูมจูจูสึระดับ เอ สองเล่มปะทะกันอย่างดังจนเกิดเสียงดังสนั่น ฮาตาเกะซากุโมะมองชิงหยุนด้วยความชื่นชมขณะที่เขาจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างสบายๆเห็นได้ชัดว่าเขาพอใจมากกับความแข็งแกร่งที่ชิงหยุนแสดงออกมาในขณะนี้ ซากุโมะคุณมีลูกศิษย์ที่ดีนะ ไม่ได้เห็นการแสดงของชิงหยุนและมองดูฮาตาเกะซากุโมะด้วยความอิจฉา ฮาตาเกะซากุโมะตกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนี้จากนั้นก็ส่ายหัวด้วยท่าทีซับซ้อนไดชิงหยุนไม่ใช่ศิษย์ของฉันเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันชั่วคราวและอาจารย์ของเขาก็คือเจ้าหญิงซึนาเดะ ไดคงได้ยินดังนั้นและมองดูฮาตาเกะซากุโมะด้วยความประหลาดใจ นั่นเป็นเรื่องน่าเสียดายไดอาจจะรู้สึกสงสารฮาตาเกะซากุโมะ ใต้ดูสิความแข็งแกร่งของชิงหยุนมีมากกว่านั้นข้ารู้สึกถึงรัศมีแห่งความน่ากลัวกำลังก่อตัวในร่างกายของเขา แม้ว่าฮาตาเกะซากุโมะกำลังคุยกับไมไดแต่สายตาของเขากลับจ้องไปที่ชิงหยุน ในส่วนของคาคาชิแอลไมกายเด็กทั้งสองไม่เคยเห็นการต่อสู้ระหว่างโจนินมาก่อนและพวกเขาก็จ้องมองไปที่ร่างทั้งสองในควันด้วยความตื่นเต้น ดาบเศร้าสร้าง เมื่อนินจาปะทะกันชิงหยุนก็ใช้พลังภายในของเขายิงดาบชาวแชงออกมาทันทีจากนั้นเขาก็พุ่งออกไปพร้อมกับลิงโบไบบูจนถึงขีดสุดกลายเป็นภาพติดตาติดตามดาบชาวแชงและพุ่งเข้าหาซารุโทบิที่ชินโนสุเกะ โฆษณา แม้ว่าซารุโทบิชินโนสุเกะจะมองไม่เห็นสภาพแวดล้อมตรงหน้าเขาอย่างชัดเจนแต่เขาก็รู้สึกว่ามีการโจมตีที่น่ากลัวกำลังเข้ามาหาเขาเขาไม่กล้าที่จะประมาทและตะโกนว่าสไตล์ดินกำแพงเมืองแห่งกระแสดิน กำแพงดินลุกขึ้นมาจากพื้นดินเมื่อจักระของซารุโทบิชินโนสุเกะระเบิด ดาบของชาวแชงเจาะทะลุกำแพงดินไปทีละกำแพงเหมือนมีดร้อนเจาะเนย กำแพงดินด้านหน้าถูกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยแรงกระแทกของดาบของชาวแชงและอุณหภูมิที่น่าสะพรึงกลัวก็เต็มไปในอากาศ เขาเดินตามหลังชาวแชงเจียนอย่างใกล้ชิดเมื่อชาวแชงเจียนถูกล็อกชิงยุนก็ก้าวขึ้นไปในอากาศทันทีโดยใช้เท้าของเขาเพื่อดึงพลังของกันแอลกันและพุ่งเข้าหาซารุโทบิชินโนสุเกะด้วยความเร็วสูงชิโดริสไตล์ชวนเจิ้นซอสเทคนิค สายฟ้าแลบว่าพลังดาบแพร่กระจายและพื้นดินโดยรอบก็ถูกตัดขาดจนยุ่งเหยิง ชั่ว ร่างของชิงหยุนราวกับเป็นภูตผีและก่อนที่ซารุโทบิชินโนสุเกะจะมีเวลาตอบสนองเขาก็เข้ามาอยู่ข้างหลังซารุโทบิชินโนสุเกะชิงหยุนขมวดคิ้วและสัญชาตญาณของเขาบอกเขาว่ามีบางอย่างผิดปกติกับซารุโทบิชินโนสุเกะตรงหน้าเขา โดยไม่มีเวลาคิดชิงหยุนก็ฟันซารุโทบิชินโนสุเกะด้วยดาบของเขา ฟอ นาวากิคุชินะและคนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างเมื่อเห็นว่าชิงหยุนโหดร้ายเช่นนี้และมองไปที่ซารุโทบิชินโนสุเกะด้วยความกังวลกลัวว่าซารุโทบิชินโนสุเกะจะถูกชิงหยุนฆ่า มีเพียงฮาตาเกะซากุโมะและไมไดเท่านั้นที่ไม่แสดงการเปลี่ยนแปลงในสีหน้า แน่นอนว่าดาบคิงเฟงในมือของชิงหยุนได้ตัดซารุโทบิชินโนสุเกะออกเป็นสองส่วนแต่ซารุโทบิชินโนสุเกะนี้กลับกลายเป็นดินและไหลลงสู่พื้นดินอย่างช้าๆ แน่นอนว่าซารุโทบิชินโนสุเกะเคยแสดงท่า Earth Stand ในบางช่วง สไตล์ดินเทคนิคการตัดหัวหัวใจ ก่อนที่ชิงยุนจะคิดถึงเรื่องนี้เขารู้สึกเพียงว่ามีอันตรายกำลังเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วจากใต้ดินดังนั้นเขาจึงใช้ลิงโบไบบูหลบทันที ภาพติดตาปรากฏขึ้นในสนามและในไม่ช้าภาพติดตาเอทริแกรมที่ประกอบด้วยภาพเมฆสีน้ำเงินก็ปรากฏขึ้นในพื้นที่นี้ ซารุโทบิชินโนสุเกะดึงภาพหลอนหนึ่งภาพลงบนพื้นแต่ก่อนที่เขาจะรู้สึกดีใจชิงหยุนก็แทงเขาด้วยดาบจากด้านหลัง ไม่เมื่อไร ซารุโทบิชินโนสุเกะคิดว่าชิงหยุนได้ไล่คาถาโคลนเงาและรีบหยิบคุไนออกมาแล้วหันกลับมาจัดการกับการโจมตีของชิงหยุน กัดคุไนแอร์ตกออกพร้อมกับเสียงดังและซารุโทบิชินโนสุเกะก็ใช้แรงถอยหลังตีลังกาหลายครั้งแล้วถอยกลับไป อย่างไรก็ตามก่อนที่ซารุโทบิชินโนสุเกะจะผ่อนคลายความรู้สึกอันตรายก็ปรากฏขึ้นจากด้านหลังเขาอีกครั้ง รูม่านตาของซารุโทบิชินโนสุเกะหดตัวลงและเขารีบผนึกพลังไว้กลางอากาศสไตล์แห่งดินโลกไหลบิ ท่านชินโนสุเกะเซนไปยอมรับความพ่ายแพ้เถอะ คุณไม่มีโอกาสเลย เมื่อเห็นว่าซารุโทบิชินโนสุเกะหมดแรงชินหยุนก็หมดความสนใจในการต่อสู้ทันทีและหยุดโจมตีแทนที่เขาจะเปลี่ยนทิศทางทุกครั้งที่พูดทำให้ซารุโทบิชินโนสุเกะไม่สามารถจับตำแหน่งของเขาได้